น
ก็ยกมือขึ้นดิยกมือขึ้นให้มันให้มันกระโดดดิกระโดดนะแม่จะถ่ายแล้วนะ อิงยกมือขึ้นหนึ่ง สอง
เดี๋ยวเราลงไป story
ยังยังยัง
ไก่อบปี๊บเสร็จแล้วยาโอ้โห
ร้อยอีกหน่อยร้อยอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อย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  อันนี้ผู้อาวุโสเรานะฮะ น้าจ่าน้าจ่าลุงจ่านะฮะวิดีโออันนี้นักร้องดังของลำมาลายครับ คุณต้นนะคุณต้นนะครับ
บทหนึ่งบทนี้นั้นมี
ต้นโลโซนะครับ
โซโลโซโลเหรอกิจการโซโล
เหนือความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรัก
มาเป่งก่อนเป่งก่อน
มากไปนะเธอ แต่ฉันยัง
ร้อยสักหน่อยก่อน กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทยแล้วก็
รากผักชี
ผักชีนี่ใช้ทั้งขยำทั้งต้นอย่างนี้เลยนะ
ครับอย่างน้ำต้นแล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวด้วยนะฮะ
ตัดเกลือหน่อยหนึ่งใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง
โอ้ย
แซ่บ ผงชูรสเราไม่ใส่
ชูรสไม่ใส่
ครับผม
น้ำลายสอ อันนี้สูตรชาบิดานะฮะเรามาลายนะครับ
ครับผม
มานี่มา เองเอง เอาเบนซ์มาด้วยเหรอคะ โอ้ยได้แล้ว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 
เดียวเธอได้มา
น่าจะหลายหลายเมนูนะ
จากใจไม่ได้แกล้งไงก็ เอา ได้เจอน้องสาวแล้ว บอกแม่ว่าเจอสะพ้ายไม่อาจตันไม้งามให้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันไหนฮะหมูส้มฟัก
หมูส้มฟักย่างนะครับ นี่คือ บาร์บีคิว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 ครับ นั่งก่อนนั่งก่อน สุดยอด
ผมน่าจะปลุกแล้วล่ะ
ไม่ได้เอาแก้วมาเลยอ่ะ
แก้วพลาสติกแก้วพลาสติก แก้วพลาสติกน้ำแข็ง
ดีหรือไรฉันนั้นรอเธอจนหมดใจ เธอคือจุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะใกล้
ตรงนี้ได้ไหม
และคุณค่า จะไปขอเอามามอบไว้ให้เธอเพียงผู้เดียว ทุกที่มีรักที่รออยู่ ดินแดนใด สักแห่ง ไม่ฟัง และแล้วก็มีมาแบ่งเบา ที่ฉันลา มาสนใจ ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเอง
วิดีโอวิดีโอ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอบหา มานานวันนี้เป็นไงเป็นกันเจ้ารักเธอ เธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง ตอนนี้ยังพอทำใจ ยังมีอีกหรือ รักแท้ มีเรื่องจริงหรือ สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสี่ทุกท่านด้วยนะครับผม ฉันกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่น เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เธอขึ้นลง ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกลก็ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา เลยนะจ๊ะ เชื่อฉัน รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ลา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 ยังไง ลา ลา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  หกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกที น้องพี่งามแท้ เธอรอยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงหนักหนา เช่นนาฬิกา รีบมาแล้วเรียกใจอยากพูดเวีย ฝากไว้ด้วยกันที่นี่นะครับสวนบ้านก๋งนะฮะบรรยากาศธรรมชาติอยู่ที่นี่อีกหน่อยนะฮะตรงนี้บ่อน้ำ เอาเธอลำพันรำพันว่าฉันรักเธอ เธอลำพันอุ้ยตรงนี้ตรงนั้นนักนะเธอลำพันไปต่างๆนานา ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ได้เธอไม่ใช่นะ แถมให้เอาเธอ เมื่อเคยรักแล้วต้องมีความผูกพัน แม้แต่รอสามี
อ่าครบนะครับ
กันนั้นเขายังดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อะไรแสนเมื่อต้องมาบ้าน ลอยล่องลำนาวา ไปช้าเว้นคืนแรง
ซี่โครงย่าง
ซี่โครงเยอะ
นักก็สวยพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถววีนักก็สวยใส่ในใส่ทลังจะนั่งนักก็สวยเอามวยไม่กินผักจะผักทิ้งให้เอามวย โอ้โหเรื่องมากจริงนะครับผมขนาดกินขนมครกขนมครกหมดซื้อโคหมกมาฝาก
ดื่มครับกับครัวบ้านก๋งของเรานี้น้ำตาเสียตู่ล้วนๆ เพราะว่าที่ที่ที่น้ำตาก็คือปลื้มใจให้เห็น
นะคะ มกรา
วันเกิด ของคุณเข็มและคุณแต่อ่ะ ร้องเป็นไหมเนี่ย ผมไป ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐใจหวัง
ทองยศสั่ง
ให้คนรัก
มากมีดาน ทำสิ่งใดจึงรู้ร่วงรัก
อายุยืนโปรดโลกปลอดภัย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอให้เมียรักเมียหลง
โอ้ย
แต่ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้โหนะฮะ Happy birthday ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่ตู่ครับพี่ตู่คนต่อไปครับ
ต่อไปเลย
ก็ กลุ่มนี้เราสายสุขภาพ อันดับหนึ่งก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีพลานามัยที่แข็งแรงอ้วนท้วนสมบูรณ์กันทั้งคู่นะครับ แล้วก็พี่เข้มขอให้หน้าที่การงานก้าวไกลส่วนแต่นี่รวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
อวยพรดีๆนะคะจากพี่ตู่นะคะ
Happy birthday
To you
ทำเราจะทำไงกับเทียนพวกนี้ดีเนี่ย อ่ะเราเราหยิบขึ้นมาเป่าก็ได้หยิบขึ้นมาเป่าก็ได้ดึงก็เป่าอ่ะอ่ะ
เรา
อ๋อ
บอกไปแล้ว ไปร่วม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  เก็บ คนขอต้องร้องได้เด็ก อยากฟังน้องโอลิฟร้อง เมาคีล่าสัตว์
ครับผมชื่นชอบในเพลงของขึ้นมาครับ มือกรุงกลับมายามจะปากไรโอละโน ออกจากเมืองที่วนมาสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เรายังคุณที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจให้หายลืม บุญบังไฟเดินหกกลับบ้านเฮามาบุญเดินหกดูไปด้วยคนเดินตกอ่อนความพี่โอ้โห บุญบังไฟเดินหกกลับบ้านเฮามาบุญเดินหกอยู่ตรงทุกข์มาทุกข์ส่ง ไปพี่น้องเอ้ย ความสุขความสุขครับ ออกจากเมืองที่หมดมาจากกันมาออกกอดความรักที่เฮายังคงที่เฮายังไม่ลืมมาออกกอดความรักปั๊บใจที่หายลืม
คนมันคอแห้งมา เฮ้เฮ้
ลิ้นเอาลิ้นเอาช่วงนี้ลิ้นเอาเลย
ยังตวงพ่อคุณช่วยคุ้มช่วยคุ้มอุ้มเอาไปแช่น้ำมูล
คนเดียวเลย
ไม่ยังสวย ตึงตึงตาน้องเอ๋ยสาวจากสาวยังอามวย
ตีตี ทำไมอ่ะ
ด้วยฟ้า
เอาแล้วซ้อมหมีอ่ะ
พี่ตีตั้งโอเคจะเข้ามา
เออพี่หมี
เดี๋ยวกลับมาไปคนละงานกัน
รอบนี้เป็นลูกทุ่งนะฮะลูกทุ่ง พี่บวชเป็นพระพี่จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่เหล้าพี่ก็จะให้พร ถ้ามีวัน อ๋อ อ๋อเปลี่ยนแล้ว คนงามขอไปตามตามวาสนา
ที่ไม่มีปริญญาควันตามองหน้าทำเธอ หรือ มีผัวใหม่ไปนาน
แต่ดอกหวานให้ทานและเพื่อนหนุนบุญแรง
จะดงลังจากสองแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยน้อย
เย็นเย็นเป่าคุยแล้วมาจะคุยเดินเล่น ตอนเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
อ้าวยัง ยังไม่แสน
แสนสุขใจนัง หา สิจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น
เป่าคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เรือรอข้าวรุ่งสีทองมองสวยชูช่อ
นั่นกันไทยนั่นไทยยกยอเสียงของไทยสีซอฟังเป็นเพลง
มันไม้ใจมองได้นวลเนื้อทองมากี่ลังควายชมพู คงสันทั้งวันยังรุ่งเต้นจังหวะตะลุงกำลังควาย เฮฮาฮา กันนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ไปกูแช่งนะเว้ย ไปเอาปลาร้าสับกูไปกูแช่งด้วย
นี่ยิ่งกว่าโจรกระจอกอีกนะเนี่ยรักปลาร้าสับ
กูไม่ได้เอากูไม่ได้เอาของดี
เสานี้ขอเลื่อนไปก่อนอย่าเฝ้างอนให้เข้าใจตรงกัน เมื่อมีน้ำมัน อาจีเฮานัดกันอย่าว่าจังสีจังสันไอขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน ได้เจอไม้งามงามที่กวางฉันไม่ลง ไม่อาจฟันไม้งามให้ลงเป็นของฉัน ไม่ ไหวกว่าแล้วว่าจะสร้างมันไม่ไหว เบอร์โทร ของแม่ว่าจะ รักที่ อมทุกอย่าง ก็ยังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอหาทาง ยังไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง เดี๋ยวไงเข้าไปลูกว่า แล้วแต่มึงเลย อย่าลืมสั
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเราเราและนาย
เปิดเพลงให้ฟัง
นานแสนนาน จากกันไปไกลแสน